โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy นะครับคุณผู้ชมครับ ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ จุดที่ผมจะพาทุกคนนะมาไขความลับนั่นก็คือ จุด
จุดเริ่มต้นความรัก
ของเตียงนอนนะครับที่แบบเตียงนอนของผู้ป่วยนะซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ไอ้ลุงนี่มันจะแบบเอาเตียงนอนเป็นจุดแรกหรือเปล่า ถ้ามันเอาเตียงนอนเป็นจุดแรกก็ชิบหายโอเคกูรอดแล้ว เราจะเอาเตียงนอนนะครับเป็นจุดที่เราซ่อนนะเพื่อที่จะดูซิว่าจะมีความลับอะไรกับเตียงนอนนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะลุ้นให้แบบเรารอดไปด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าจะเอาแต่ตาย นี่แหละ อันนี้แหละนะ แอบไปเลยนั่นแหละนะ จากนั้นก็รออีลุงนั่นมานะครับคุณผู้ชม creeper แอบไหนน้อง creeper เอาจริงถ้าลุงแม่งมาค้นตรงที่ creeper แม่งน่าจะบึ้มลุงให้แม่งตายไปเลยเวนี่ไอ้กระเจียวเหม็นเฮ้ยกูไม่ได้เคยดมนะครับกูเดามั่ว แอบไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ คือถามว่าเราเล่นเป็นตัวไหนเราเล่นเป็นตัวผู้หญิงคนนี้นะครับ นั่นแหละ คนนั้นแหละ มาลุงมาแล้ว <laughs> เดินกลับแล้วก็นั่นแหละ สวย ไปเฝ้าพระอินทร์กัน3ตัวในระยะเวลาอันสั้นนะครับคุณผู้ชม ฉันต้องการเนื้อจากกระเจียว นี่ไงฉันจะตัดงวงทั้งงวงบนงวงล่างของแก มึงใจเย็นมึงตัดงวงล่าง <laughs> โอ้โหมึงเข้าใจพูดนะเนี่ยไอ้ชาย เอาเลยนั่นแหละนั่นแหละสวย เฮ้ยตานี้ไปเฝ้าพระอินทร์กันเร็วมากครับคุณผู้ชมไปเฝ้าพระอินทร์กันกี่ตัวแล้ววะ4ตัวแล้วนะสุดยอดไปเลย ไม่ดิ5ตัว เหลือ4ตัวนะที่ยังไม่ได้ไปเฝ้าพระอินทร์จะมีตัวเดียวเท่านั้นนะครับตัวเดียวเท่านั้นที่โชคร้ายไม่ได้ไปเฝ้าพระอินทร์แต่เอาจริงมันก็คือโชคดีแล้วนะ <laughs> เอาเลย เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์นั่นแหละเอา เฮ้ยรอดว่ะอันสุดท้ายเลยเหรออุ้ยตรงนี้เสียวจัดเลย ไปเฝ้าพระอินทร์กัน6รายแล้วครับตอนนี้เหลืออีก3รายนะครับที่ยังไม่ได้เฝ้าและจะมีผู้โชคร้ายเพียง1รายเท่านั้นที่ไม่ได้ไปเฝ้าพระอินทร์ จริงๆมันก็คือโชคดีในโชคร้ายแอบเหมือนเดิมนี่แหละแอบที่เดิมถ้ามึงรอดนะถ้ามึงรอดนะกู ตั้งใจมาทำ achievement นะครับ ไม่ใช่มาเพื่อรอดแต่ว่าดูเหมือนน่าจะรอดหรือเปล่าเอ็กซเรย์ กูเองโอ้ดู เห็นไหมครับนั่นมันคืออะไรมันคือเอเลี่ยนนะครับ โอ้โห คือแบบถ้าเกิดเราตายตามจุดที่มันตัวเกมกำหนดไว้เนี่ยมันก็จะมี action อะไรบางอย่างนะครับที่บางทีเราเองก็ไม่รู้นะครับซึ่งเมื่อกี้พอเราตายตรงเตียงผู้ป่วยนะครับก็เห็นได้ว่ามีเอเลี่ยนโผล่มาเฉยเลยแล้วสรุปเราคือตัวอะไรวะเนี่ยเราฆ่าไปปุ๊บแม่งก็มีเอเลี่ยนโผล่มา what คือถ้าทุกคนรู้ว่ามันมาจากหนังเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถบอกผมกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะก็ใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับเกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยเนาะก็ส่วนจะเป็นคลิปต่อจากนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ